ครับสวัสดีครับ วันนี้เล็กมาแนะนำนะครับ เป็นเจ้า Honda BRV นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 1.5 V นะครับ เป็นรุ่น 5 ที่นั่งนะครับ ลูกค้า รถมือเดียวนะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้นะครับ รถปี 2016 นะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 425,000 บาทนะครับ เลขไมล์เพียง 31,000 กิโลนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะตาม Honda กำหนดเลยนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลดีมากนะครับ สภาพภายนอกภายในนะครับ บอดี้เดิมเลย รถสวยมากครับคันนี้ครับ ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ลูกค้าครับ คันนี้จัดแคมเปญอยู่นะครับ มีฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ ฟรีค่าโอนทะเบียนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถกู้เต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยมาก ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงบางนากม 4.5 เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ 091-735-2368 นะครับ เป็นเบอร์เล็กเองเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ